ทายาทของผู้เสียหายมาติดต่อให้ทนายยื่นฟ้องคนร้ายให้หน่อย ทนายก็ได้สอบถามข้อเท็จจริงต่างๆ จากผู้เสียหาย ผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่า ด้วยคนร้ายนั้นมาปลอมเอกสารของแม่และก็ใช้เอกสารปลอม เมื่อได้ใช้เอกสารปลอมดังกล่าวแล้วคนร้ายก็ได้ยักยอกทรัพย์ หรือว่ายักยอกเงินของแม่ไป ไม่นานแม่ก็เสียชีวิต เมื่อแม่เสียชีวิตแล้ว ทายาทซึ่งคนที่มาติดต่อให้ทนายยื่นฟ้องนั้น เป็นผู้จัดการมรดกของแม่ และมาติดต่อให้ทนายยื่นฟ้องคนร้ายในข้อหาปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอมและยักยอกทรัพย์ ซึ่งเป็นคดีอาญาทนายก็ให้คำปรึกษาแก่ทายาทดังกล่าวไปว่า ในคดีอาญานั้น กฎหมายไม่ได้เปิดช่องทาง หรือกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจทายาทหรือผู้จัดการมรดกยื่นฟ้องคดีแทนผู้เสียหายที่เสียชีวิตไปก่อนแล้ว เมื่อผู้เสียหายนั้นยังไม่ได้ฟ้องคดี ทายาทไม่สามารถรับมรดกฟ้องคดีแทนผู้เสียหายได้ กล่าวโดยสรุปก็คือ หากผู้เสียหายนั้นรู้ว่าตัวเองเสียหาย หากได้ยื่นฟ้องคดีแล้วมาเสียชีวิต ทายาทหรือผู้จัดการมรดกสามารถดำเนินคดีต่อไปได้ แต่หากผู้เสียหายเสียชีวิตก่อนที่จะยื่นฟ้องคดีต่อศาลทายาทไม่อาจที่จะยื่นฟ้องคดีแทนผู้เสียหายได้ แต่ทายาทยังยืนยันให้ยังดื้อให้ทนายยื่นฟ้องคดี เพื่อที่จะฟ้องเอาไว้ก่อน ให้สะสมกับที่เขากระทำกับแม่ของตัวเอง ทนายก็ได้ให้คำตอบสุดท้ายไปว่า หากเรายื่นฟ้องไปศาลมีโอกาสที่จะไม่รับคำฟ้อง หรือหากศาลรับคำฟ้องไปจำเลยก็ต้องต่อสู้คดีไม่มีอำนาจฟ้องศาลก็พิพากษายกฟ้อง ซึ่งทายาทดังกล่าวนั้นจะต้องเสียค่าใช้จ่าย เสียค่าธรรมเนียม เสียค่าทนาย หลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งมันไม่คุ้มต่อความเสี่ยงที่ศาลอาจจะพิพากษาไม่รับฟ้องหรือพิพากษายกฟ้อง ทนายก็เลยปฏิเสธว่าไม่รับตามคดีนี้นะครับ ด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นทนายความหรือว่าตัวของผมเองจะต้องมีจรรยาบรรณว่าคดีไหนเราสู้ได้คดีไหนเราสู้ไม่ได้สู้ไปศาลก็พิพากษา ให้ยกคำฟ้องหรือไม่รับฟ้อง เราจะเสียหน้าหรือหน้าแตก เราอย่าคิดแต่หวังผลประโยชน์เงินที่ผู้เสียหายมาตกลงว่าจ้างเรา หากเราทำคดีไป มีโอกาสพ่ายแพ้ทั้งๆที่เรารู้เหตุผลแล้ว คดีนี้มีโอกาสชนะหรือไม่ หากไม่ชนะ เราต้องทำอย่างไร เราต้องพูดตรงไปตรงมากับลูกความของเราหรือบุคคลที่เขามาปรึกษาคดี ซึ่งในคดีดังกล่าวนั้นทนายก็ปฏิเสธในการรับว่าความนะครับ คดีปัญหาเรื่องราวเกิดขึ้นแต่ละคนแต่ละเคสแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้น อาจจะเป็นเรื่องคล้ายๆกัน แต่การต่อสู้คดีหรือคำพิพากษานั้นแตกต่างกัน เพราะคนละคนกันเหตุการณ์คนละเรื่องการกระทำคนละแบบ แม้แต่ผิดเพี้ยนนิดเดียวคำพิพากษาก็มีโอกาสที่จะพลิกได้นะครับ การต่อสู้คดีต่างๆ วิธีการต่อสู้ การอ้างข้อเท็จจริง การใช้ข้อกฎหมาย การกระทำดังกล่าวนั้น ครบองค์ประกอบข้อกฎหมายหรือไม่ข้อเท็จจริงดังกล่าวนั้น เรามีโอกาสที่จะต่อสู้คดีได้ไหม หรือเรามีโอกาสที่จะนำสืบคัดค้านว่าเรานั้นไม่ได้กระทำความผิด วิธีการต่างๆนั้นอยู่ที่ทนายความ ซึ่งทนายความสามารถที่จะมองเห็นเหตุการณ์มองเห็นพยานหลักฐานพยานบุคคลดังกล่าวพยานไหนจะใช้ได้ เชื่อถือได้พยานไหนพยานบุคคลคนใด ไม่สมควรที่จะนำมาสืบ หรือไม่สมควรที่จะอ้างเป็นพยานต่อศาลคำพูดของบุคคลนั้น บางครั้งเป็นเรื่องจริงแต่เขาพูดบางครั้งอาจจะใช้ไม่ได้ศาลไม่อาจจะเชื่อพยานบุคคลดังกล่าวได้ พยานแบบไหนจะได้หรือไม่ได้ นี่คือวิธีการของทนายแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน หากท่านมีปัญหา การต่อสู้คดีรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักหากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาทุกคนทุกเรื่องราวและจะรับสายทุกสายนะครับ หากทนายไม่ได้รับสายก็แปลว่าทนายนั้นติดธุระหรือติดว่าความอยู่ ซึ่งเวลานั้นไม่สามารถรับสายได้ แต่หากมีเวลารับสายทนายทนายจะรับสายทุกสายนะครับ ช่วยติดต่อมาใหม่ ซึ่งเว้นระยะเวลาพอสมควรหรือดูว่าช่วงที่ทนายนั้นอาจจะว่างเช้าเที่ยงเย็นนะครับ ถ้าเวลาทั่วไปไม่ได้รับสาย หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถที่จะให้บุคคลอื่นได้รับรู้เรื่องราวการต่อสู้คดีเมื่อมีปัญหากัน เราปกป้องสิทธิของเรา เราปกป้องทรัพย์สินของเราอย่างไรนั้น ช่วยกันกดแชร์ให้บุคคลอื่นได้รับรู้ด้วย และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday.
Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.